ก็ขอกราบสวัสดีเราท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องผมนะครับนิบบี้ชิเม วี สอง นะครับ อยากให้เปลี่ยนชื่อไหมที่ผมจะเปลี่ยนชื่อ ก็นะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมนั้นนะครับจะมาทำคลิปนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอย่างไรเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับผม เริ่มมานะครับคือด้วยความที่ฝั่งที่ผมอยู่นะครับ มันไม่ค่อยจะมีคนอ่ะผมลืมออกไป วันนี้ครับผมก็พาน้องมาเล่นด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับเอ่อด้วยฝั่งด้วยความที่ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยจะมีต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยแบบข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเออตอนแรกผมเกิดอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่มันจะมีแบบหินเยอะๆนะครับ มันจะมีของเยอะพอสมควรนะสำหรับพวกแบบเอ่อเหล็กหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าในตรงนี้เนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่ผมก็เลยแบบข้ามมาเพื่อจะมาตัดต้นไม้นะซึ่งก็ตัดต้นไม้แบบตามปกติที่ชาวบ้านเขาเล่นกัน แล้วผมก็ลืมบอกไปนะว่าคลิปนี้นี่มันแบบโคตรจะยาวยาวเป็นชั่วโมงกันเลยทีเดียว เออ ผมลืมบอกไปนี่มันแค่วันที่หนึ่งถึงห้าเท่านั้นเองยาวเป็นชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันต่อนะ ก็คือผมก็ได้เห็นนะครับเออแกะมันน่าตีนะครับก็เลยตบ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 ตีตีไปนะครับ เกือบโดนม้าแต่ก็ไม่โดนผมก็เลยตบตบตบเอ๊ะเมื่อกี้มันม้าหรือมันลา แล้วผมเผลอวางบล็อกอะก็เก็บมาเปลี่ยนอ่ะเผลอวางบล็อกอีกแล้วก็ต้องทุบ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 ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับทุกคนโอเค ไปดีกว่า หลังจากนั้นผมก็ทำการไล่ตบแกะต่อด้วยความเอ่ออยากตบนะก็ตบมันต่อเออเดี๋ยวเราต้องเอาไป craft เตียงด้วยก็ต้องตบไป หลังจากนั้นผมก็ได้มาเก็บเจ้าต้นนี้นะครับที่สามารถเอาไปทำน้ำตาลได้นะมันน่าจะเรียกว่า sugar หรืออะไรหรือหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออแล้วก็สามารถเอาไปทำกระดาษได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งผมลืมบอกไปว่าผมนั้นได้ craft โต๊ะ craft มาเป็นที่เรียบร้อย ผมนะครับได้เจอกับพื้นที่ที่แบบหูยมันแปลกประหลาดจริงๆนะครับ เป็น biome ซากุระแล้วก็ biome หิมะนะครับ biome snow รวมกันนะครับผม เออ ก็แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะนี่ ผมเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นก็เจอกับตัวประหลาดตัวหนึ่งคือคือจริงๆก็ไม่ใช่ตัวประหลาดนะมันคือแกะ ซึ่งทุกคนก็คงรู้กันดีนะครับว่าถ้าผมเจอแกะผมทำยังไงก็ตบมันสิครับ เออ ตบรัวๆมันก็ไม่ตายทีก็ตบจนตายครับ อืมทำเตียงได้แล้วนะครับทุกคน ผมก็ได้ทำการ craft pickaxe มาขุดหินขุดถ่านอะไรกันนะครับผม แล้วก็แบบทำการเดินกลับไปถามว่าเดินมาทำอะไร เออผมเห็นแบบสิ่งที่แบบน่าตบมากๆครับ ก็ทำการแบบตบมันไปนะเออ สั่งสอนเอ้ยไม่ใช่ แล้วเผลอวางหินอีกแล้ว ใช้ charcoal ตบก็ได้แบะแบะอืมเอาไปกินไป ไม่ตาย ตายนี่แหละ ตายเรียบร้อย อืม เก็บไว้เผื่อน้องผมอยากได้ท่านผู้ชม แล้วก็นะครับทำการเดินมา รู้ไหมผมจะทำอะไร ผมจะ craft torch ยังไงล่ะ <laughs> หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการเอาโต๊ะ craft มาตั้งไว้แถวนี้นะครับ เพื่อที่จะ craft ที่ขุดหินมาเพื่อขุดกันต่อนะครับผม อืม ก็ต่อยาวๆนะ หลังจากผมลองขุดเคลียร์พื้นที่บริเวณที่ผมเนี่ยจะผมเอาเป็นที่ตั้งของผมปุ๊บเนี่ยผมก็มาทำการขุดพวกเอ่อพวกถ่านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองขุดแถวๆนั้นนะว่ามันมีอะไรอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้ทำการ craft เตียงมาเนื่องจากว่าเออคืนที่หนึ่งมันมาเยือนแล้วครับทุกคน ซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าน้องผมก็ได้เจอหมู่บ้านกันด้วยนะ แล้วก็ได้ไปตีเอ่อ golem นะครับเออ iron golem นะครับได้เหล็กมาอยู่นะครับผม ซึ่งผมก็ทำการขุดต่อไป ซึ่งนะครับผมกะจะให้น้องผมนั้นครับนอนนะครับแล้วผมก็จะนอนเช่นกัน แต่ว่าคือแบบมันไม่ได้นะครับผมถ้าถามว่าเพราะอะไรนะครับ ก็เป็นเพราะว่าน้องผมนะครับเขาไม่มีไม้นั่นเองนะครับผมเออหรือแต่เขามีเอ่อขนแกะครบ แต่เขาไม่มีไม้นะครับเลยไม่ได้ แล้วผมก็ทำการปรับนะครับ ตายของไม่ตกนะครับ เออ ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังแบบนอนนอนรออยู่ดีผมก็โดนตีครับผม ซึ่งตัวที่มาตีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แมงมุมครับ ผมก็ต้องทำการวิ่งเลยนะครับ ถามว่าวิ่งทำไมครับ ไม่มีดาบครับผม ผมต้องจุกไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ รอน้องผมมานะครับ แล้วผมก็ได้พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงกด craft ดาบได้ในที่สุดแต่ผมโดนระเบิดตูม มอนก็ตายผมก็ตาย เจอ creeper คู่อริจึงไม่ทนไม่ไหวเลยเข้าไปตีโอ้โหระเบิดตูมอีกแล้ว ก็ทำการเข้าไปเก็บของกันเลยได้กระดูกมาด้วยนะครับผม ซึ่งผมได้ craft ดาบเสร็จขนาดนี้ เราก็ต้องเอามาสู้หน่อยไหมทุกคน ในระหว่างที่ผมนะครับ ฟันซอมบี้จุกซอมบี้นะครับ จนดาบเกิดจะพังอยู่แล้วนะผมก็ได้เจอเหล็กอยู่สองก้อนก็เลยแบบทำการขุดมาเลยนะทุกคน และน้องผมก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการเข้าไปฟันอย่างดูเดือดเลือดพล่านอืมจังหวะนี้อืมเป็นยังไงครับอืมจัดการไปได้ในที่สุดครับผมเก็บเวลกันเลยทีเดียวเชียว ในระหว่างที่น้องผมกำลัง craft ของเหมือนจะ craft เตียงมาครับเออแต่จังหวะเอง creeper เดินเข้ามาและตูม <laughs> ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ครับผม แล้วผมก็ฟันแมงมุมตายไป คือตอนนี้ผมแบบใกล้จะตายอีกแล้ว อืม จะตายหลายรอบนะ ในจังหวะที่ผมกำลังจะวางเตียงนอนนั้น creeper มันก็ได้มา อือผมตัวแตกเลยทีเดียวเชียว โอ้ย สุดท้ายนะครับผมก็ไม่ต้องวางเตียงนอนแล้ว เพราะมันเช้าแล้วครับ สู้กันยาวนานจัด เช้าแล้วนะ ไม่ต้องวางเตียงนอนแล้วครับทุกคน เจอเหล็กก็แวะขุดสักหน่อย ซึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์มของขุดถ่านไปนะ เพื่อไปทำ torch เพิ่มนั่นเองครับผม ทำตาม step เดิมฆ่าแกะอย่างโหดร้าย ผมก็ได้ลองนะครับมาตัดต้นซากุระดู ซึ่งไม้ก็สีสวยใช้ได้นะทุกคน อืม ผมก็ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำบ้านด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดเรา craft ไม้ออกมาเนี่ยไม้มันจะเป็นสีชมพูนะครับผม ในระหว่างที่ผมกำลังขุดถ่านไปขุดถ่านมานะผม นั่นเลยครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับ ขุดไปอยู่ดีนะครับ ก็เจอถ้ำน้ำนะครับท่านผู้ชม ผมจึงทำการกระโดดลงไป ซึ่งแบบมันติดติดขัดขัดลงไปไม่ได้สักที ซึ่งนะครับทุกคนเนี่ยก็เอ่มดูเลือดผมนะครับ แล้วให้ภาพมันเล่าเรื่องนะ อืม ไปดูฟองน้ำนะครับ เอ่อจากเลือดเต็มๆนะ ทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับผมก็เจอกองเหล็กก็ทำการขุดกันสิครับจะรออะไร มีประมาณสามก้อนครับผม วันที่สองกำลังจะจบลงผมก็แบบกะจะนอนแบบสบายสบายกันเลยทีเดียวครับผม มากันที่เช้าวันที่สามครับ อืม วันที่ผมเนี่ยกะว่าจะย้ายถิ่นฐานนะเนื่องจากที่นี่แบบ เริ่มจะแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ผมเริ่มแบบ หาเหล็กไปนะครับ เกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยกะจะย้ายย้ายถิ่นฐานกันวันนี้นั่นเองครับผม ก่อนจะย้ายถิ่นฐานนะครับ ก็ทำการเผาเนื้อนะครับ เอาไว้นะครับ เผื่อว่านะครับระหว่างย้ายถิ่นฐานเนี่ยเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เพราะว่าผมอาจจะต้องเตรียมของก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ พอแบบกำลังจะย้ายปุ๊บเนี่ยอาจจะมืดแล้วนะครับ ต้องเตรียมเนื้อไว้เผื่อได้สู้นะครับ เราจะได้กินเนื้อได้นะ ก่อนไปก็ฟาร์มรัวๆครับสำหรับเนื้อนะครับผม ก่อนจะย้ายถิ่นฐานผมก็มาตัดไม้สักหน่อยนะครับ ตัดไม้ซากุระกะว่าจะเอาสักประมาณกองหนึ่งครับหกสิบสี่อันนะครับผม ซึ่งนะครับผมก็ได้มาทั้งหมด หกสิบสาม อันนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ซึ่งก็คิดว่าแบบ อืม ก็ตัวผมเนี่ยมันเต็มแล้ว ของมันเต็มแล้ว เออ ก็คิดว่าแบบจะเอาอะไรออกดีอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้คราฟถังน้ำมานะครับ กับตักน้ำไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ครับ เผื่อตกจากที่สูงนะครับ จะได้เอาน้ำวางนะครับ เออ ได้เวลาทดสอบ ปึ๊บ โอ้โห ผม ผม ผมเก็บเร็วเกิน เลือดลดอยู่ดี ซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าผม ผมนั้นนะครับได้ออกเดินทางในตอนกลางคืนจริงๆครับผม ว้าว ก็บอกเลยนะครับว่าอันตรายพอสมควร ผมก็จะขึ้นที่สูงกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งผมนะครับก็ได้มาเจอกับภูเขาแห่งหนึ่งนะที่มีโฮมแบบดอกไม้เต็มเลยนะ ผมก็กะว่าจะปักหลักตรงนี้เนี่ยแหละนะครับ อืม ก็นั่นแหละครับ ซึ่งน้องผมก็ได้ขึ้นมาถึงเช่นกันพร้อมกับกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม ซึ่งนะครับไม่รู้ว่าน้องผมเป็นอะไรกับ creeper นะไปโดน creeper ระเบิดตายอีกครั้งนะครับ แล้วก็ได้หายไปเป็นฝุ่นทีเดียวเชียว ซึ่งผมได้โดนซอมบี้ลอบโจมตีก็ทำการจัดการกับมันเลยสิครับรออะไรแล้ว ผมก็ได้ทำการเอาเตียงออกมาเพื่อนอนเพื่อ save ไว้ตรงนี้นะครับผม ผมก็ได้ทำการตีกับซอมบี้ต่อด้วยความมั่นใจว่าผมไม่มีทางกลับไปอยู่ตรงน้องผมแน่นอน เอ้ยไม่ใช่ ผมก็ได้ต่อสู้กับพวกแมงมุมซอมบี้ creeper อะไรมากมายนะครับ ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับ ก็ดูกันเอาเอง ซึ่งผมก็ได้เจอกับเหล็กก็ทำการขุดกันเลยครับจะรออะไร เอ้ย เต็มเลยครับผมขุดไปเลย หลังจากนั้นครับพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช้าของวันที่สี่กำลังจะมา แล้วผมเจอกับเออ ทางเชื่อมต่อ ผมก็ทำการครับเคลียร์ซอมบี้รอบๆนะครับผมเอ้ยมันเอาไฟมาเผาโอ้ เจ็บนะเจ็บนะอืมและในที่สุดน้องผมนะครับที่ใช้ร่าง berserk นะครับก็ได้กลับมาในที่สุดนะครับผม ผมก็ craft ดาบใหม่นะครับเอาไว้ฟันนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็พอจะจำได้นะว่าในถ้ำเนี่ยมันมีเออแบบเหล็กอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบให้น้องผมนะครับมาคุ้มกันนะครับแล้วผมเนี่ยจะทำการเข้าไปดูนะครับว่าแบบ เออมันมีตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะขุดออกไปอะไรอย่างงี้นะเออ ซึ่งก็เจอกับร่องรอยคนตายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ใช่คนตายหรอกครับจริงๆมันเป็นแบบ เออ monster นะครับผมเจอกับ skeleton ก็เข้าไปซัดกับมันแบบฟังฟักเฟกแฟกแบก ฟันมันแต่ผมเจอโคตรหลายตัวทุกคนก็เลยวิ่งหนีไปก่อนนะ ซึ่งเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับในนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเหล็กด้วยนะผมก็จะไปขุดเหล็กนะทุกคนซึ่งผมนั้นก็ได้ทำการขุดเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะเอามาเผาแล้วก็มาแบ่งกับน้องของผมนั่นเองนะครับซึ่งผมนั้นนะครับก็ได้คิดว่าจะเริ่มสร้างบ้านก็เลยเริ่มสร้างเลยทุกคนก็ดูเอากันเอาเองแล้วกัน และผมก็ได้สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมก็ได้คิดอะไรแบบน่าสนุกออกก็เลยทำขึ้นมาก็ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็ไปดูกันต่อเลยแหละกัน ซึ่งนะครับสิ่งนั้นนะผมก็จะทำในเช้าวันที่ห้านี้นั่นเองนะครับผมเออซึ่งแบบ skeleton มันยิงธนูมันยิงธนูใส่ผมเฮ้ยมันมีธนู enchant นะครับตีไปแล้วก็ได้มาด้วยนะผมก็จะเอาไปเก็บในกล่องแล้วกัน ทำการทำอาหารไว้เผื่อครั้งหน้านะเผื่อมีเอออะไรที่ต้องกินอาหารนี่ก็ทำไว้แล้วกันสิ่งที่ผมคิดอยากจะทำนั่นก็คือการขุดไปโผล่ที่บ้านของน้องผมนั่นเองครับผมทุกคนอยากรู้เป็นยังไงก็ดูกันต่อเลยนะ อืมนี่ผมก็ขุดขุดมานะเออก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกัน และบ้านของผมกับน้องผมก็ได้เชื่อมกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับมีเพียงเท่านี้แล้วก็ไปดูฉาก outro สุดตึงกันเลย